เก็บไว้เฉยครับนี่
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
เพนะครับฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้ว เย่นอนดิ้นบนกองเงินครับเป็นไงครับ หมดตูดแล้วครับ <laughs> วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนกิจกรรมสายฟรีก่อนนะครับท่านผู้ชม ก็คือมีสอนชุดอสูรด้วยจริงๆมันไม่ใช่สายฟรีแต่ผมจะพาไปทำกิจกรรมสายฟรีนะอันนี้อะไรเปิดแล้วซีซี เริ่มแล้ว มีโหมดใหม่ไหมยังครับท่านผู้ชม ยังไม่เห็นนะครับน่าจะยังไม่เปิดตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็ เอาเป็นว่านะครับก็ ส่วนบอกเรื่องนี้ก่อนเลยแมปมงคลนะครับก็คือใส่เสื้อสีเทาที่ผมใส่นี่เองนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับ แล้วก็ภารกิจจะมีสองอันนะครับ ก็คืออันแรกเนี่ย ลงเล่นสามเกมเหมือนเดิมนะครับ จะได้ตั๋ว อี โว หนึ่งใบครับผมสุ่มไปแล้วไม่ได้เลยนะครับ ส่วนอันที่สองเล่นกับคนใน clan นะครับ ย้ำว่าเล่นกับเพื่อนใน clan สี่ครั้งครับเกมคือจะเป็น สี่ วี สี่ หรืออะไรก็ได้แต่ต้องเล่นกับเพื่อนใน clan เท่านั้นนะครับสี่ครั้งนะครับถึงจะได้นะครับท่านผู้ชม ก็ไปอันที่สองกันเลยครับท่านผู้ชม มาผมจะมาสอนหาตัวฟรีนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือว้าวแจ็คเก็ตสปูสอยากได้นะครับ แต่งบไม่มีเอาไว้ก่อนไปไปที่แลกไอเทมกันครับท่านผู้ชม ไปที่แลกไอเทมแล้วก็ไปตรงนี้นะครับ ตรงนี่ครับ ตรงโทเค็น เอฟ เอฟ นะครับ หรือโทเค็น Free Fire นั่นเองโทเค็นสีแดงที่เราไว้แลกปืนแลกชุดแลกอะไรกันนะครับ สามารถเอามาแลกตั๋ว diamond ได้ครับท่านผู้ชมนี่ไง เผื่อหลายคนยังไม่รู้ละสิครับว่ามันแลกได้ครับเต็ม max เลยครับสิบใช้สี่ร้อยโทเค็นนะครับ ตอนแรกผมเก็บไว้เฉยครับนี่ได้มาสิบใบท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไง ได้มาแล้วครับท่านผู้ชมแล้วก็สามารถเอาไปแลกชุดสวยๆนะครับแลกชุดสูทชุดรายได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเผื่อใครแบบว่าเอออยากได้ชุดอยากได้อะไรอย่างนี้ก็สามารถมาแลกกันได้นะครับสำหรับสายฟรีเลยแบบ ถูกใจสายฟรีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า ผมแลกกับตั๋วงบผมแลกไปแล้ว เคยแลกไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับยี่สิบก็เลยแลกได้แค่สิบนะครับท่านผู้ชมไป พอแลกตั๋วกันมาแล้วครับท่านผู้ชมจังหวะนี้ครับ เราต้องมาสุ่มกันแล้วโอ้โหเป็นไงอือหือดูดูอือหือหลบมีด อย่างสวยอือหือเป็นไงครับท่านผู้ชม สวยมากครับ แต่ว่าหน้าตานางแบบไม่ค่อยโอเค เป็นไงครับนี่คือ เจ้าสาวอสูรร้ายนะครับ กลายพันธุ์นะครับ ดูแขนข้างหนึ่งเป็นนี้ครับ เฮ้ยเข้ากับชุดผู้ชายพี่ว่าสวยอยู่นะเนี่ยในกรณีนี้ครับ ดูก่อนว่า มีอะไรบ้างนะครับ ในตู้นี้โอ้ผมมีเกือบหมดแล้วนะครับเนี่ย เหมือนผมจะมีเกือบทุกอย่างเฮ้ยเสื้อขาวผมอยากได้อะยังไม่มีด้วยเสื้อขาว แจ่มครับท่านผู้ชม แล้วก็ชุดนะครับ แน่นอนว่าแยกหัวได้ไหมโอเคตรงหน้าเฮ้ย เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นส่วนหน้ากากครับตาสีชมพู สวยเวอร์ จริงงูแบบเฮ้ยผมชอบตาตาสวยมาก อยากได้อะโหแบบสุดจัดครับท่านผู้ชม คือบอกเลยว่า อือหืออือหืออือหือเอฟเฟกต์เขาเยอะมากครับ ตาสวยครับผมชอบตามากเลยนะท่านผู้ชม จัดไปครับอย่างนี้ เราต้องจัดไปสักสิบใบครับท่านผู้ชมแบบ เออ กล่องมันสีม่วงอย่างนี้ อดเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ย อ้าวเฮ้ยได้ของ มาสองชิ้นครับที่ว่ามันเหมือนจะเป็นของที่แบบว่าอ่า ยังไม่มีนะครับแต่ว่าตัวสิบใบผมไปแล้ว เออ ไม่ออกเลยเหรอ ลัคกี้ห้าสิบห้าแล้วโอ้โหกล่องไม่ทอง ไปเอาเฮ้ยเสื้อตัวนี้อ๋อผมซื้อไปแล้วไม่น่าซื้อเลยท่านผู้ชม ได้เสื้อตัวนี้ซ้ำมานะครับแจ็คเก็ตนะครับแต่ว่าเป็นแจ็คเก็ตธรรมดานะครับ สิบใบ ก็นี่แหละครับผมก็มาสอนหาตัวฟรีนะครับในการมาสุ่มกิจกรรมนี้กันนะครับมาสุ่มตู้นะครับเจ้าสาวเนี่ยครับแต่ถ้าเกิดตัวฟรีไม่มีน้องก็ใช้ diamond นะครับสุ่มได้นะครับหกสิบเพชรนะครับหรือไม่ก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับเช่นนี่ครับการเติม diamond แพ็กเกจอะไรมือใหม่นี่ครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับสามารถรับตั๋ว diamond ได้ถึงสิบใบนะครับคุ้มมากครับปกติร้อยบาทเนี่ยได้แค่สามร้อยเพชรนะครับแต่ตั๋ว diamond สิบใบมันอยู่ที่ ราคาอยู่ที่หกร้อยเพชรเลยนะครับท่านผู้ชมหรือจะเป็นตั๋ว อีโวก็ได้นะครับลดครึ่งราคานะครับบอกเลยว่าคุ้มสุดๆจริงๆครับท่านผู้ชมก็สามารถเติมกันได้นะครับส่วนผมก็ งบหมดครับวันนี้เอ้ยผมมีเพชร เฮ้ย ผมมีแพ็กเกจรายสัปดาห์อยู่ผมลืม เอาแล้วจังหวะนี้ต้องจัดแล้วครับท่านผู้ชม จัดไปดิ อย่างนี้รออะไรครับอุ้ยกล่องนี้ เออหือรองเท้าสามวัน โอ้ยนึกว่าจะได้นะท่านผู้ชมเสียดายไม่ได้ไม่เป็นไร ก็เอาไว้เจอกันใหม่ในกิจกรรมอื่นนะครับท่านผู้ชมก็ เอาว่ากิจกรรมสายฟรีที่ผมมาทำก็มีแค่นี้นะครับส่วนกิจกรรมนี้ยังไม่เปิดนะไม่แน่ใจว่าจะเปิดตอนกี่โมงนะเดี๋ยวถ้าเปิดแล้วผมจะมาทำคลิปกันอีกทีนะครับท่านผู้ชม แล้วก็นี่ครับกิจกรรมนี้ก็บอกไปแล้วเนอะก็ น่าจะไม่มีอะไรครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะครับตู้ diamond นี้นะครับก็ สวยครับท่านผู้ชมสวยงามมากนะครับ มาสอนสุ่มฟรีกันเลยนะครับท่านผู้ชมคือแบบว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ ยังไม่เคยแลกนะครับยังไม่เคยแลกตัวนี้มาก่อนเนี่ยอย่างผมผมแลกมันจริงๆมัน limit มันแลกได้ถึงยี่สิบใบนะครับแต่ผมเคยแลกไปแล้วสิบใบไง ผมก็เลยไม่สามารถแลกได้อีกนะครับผมก็เลยแลกได้แค่สิบใบนะครับเนี่ย เห็นว่าจำกัดมันยี่สิบใบครับผมแลกไปแล้วครั้งหนึ่งพอมาแลกอีกทีก็นี่ครับส่วนโทเค็นแดงเราก็จะได้จาก การที่เราลงไปเล่นนะครับสุ่มตู้โกตู้อะไรครับก็ได้โทเค็นแดงมานะครับเป็นโทเค็น เอฟ เอฟ นะครับส่วนนี้เป็นโทเค็น clan นะครับ ก็ได้จากการสุ่มตู้โกบ้างอะไรบ้างนะสำหรับคนที่แบบว่ามีตั๋วโกเยอะอย่างผมเนี่ยถ้าเกิดไม่เก็บไว้สุ่มตั๋วโกหน้าเราก็สุ่มไปเลยครับคือพอเราสุ่มหมดปุ๊บเราก็ได้โทเค็นแดงจากนี้ครับเห็นปะเนี่ยอันนี้อันแรกจะได้แค่นี้สุ่มห้าครั้งก็จะได้เป็นนี้ครับนี่ครับพอเราสุ่มสิบครั้งเราจะได้เป็นโทเค็นนะครับแดงห้าอันนะครับสุ่มสิบห้าครั้งก็ได้อีกห้าอันนะครับแล้วก็สุ่มยี่สิบครั้งได้อีกสิบอันนะครับก็จะได้ตรงนี้ยี่สิบอันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราสุ่มได้ตัวละครซ้ำหรืออะไรเงี้ย เราก็จะได้เป็นโทเค็นแดงแทนมาแทนนะครับก็คือว่าเราจะได้โทเค็น เอฟ เอฟ มาแทนแค่นี้เราก็จะมีโทเค็น เอฟ เอฟ นะครับไว้แลกนะครับไว้สุ่มแลกของสุ่มนะครับส่วนอันนี้ ยังไม่ทำเดี๋ยวผมรอได้เพชรกันเดี๋ยวผมค่อยทำนะครับกิจกรรมนี้ก็เดี๋ยวผมมาสุ่มแน่ๆไอวอลสวยครับ ไม่แน่ผมจะเอาหรือเปล่าเดี๋ยวผมก็ดูอีกทีนะครับท่านผู้ชม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็คงจะจบไปแต่เพียงเท่านี้นะมาสอนสุ่มแบบสายฟรีนะครับท่านผู้ชมเป็นกิจกรรมดีๆที่ผมมาแนะนำกันนะครับแล้วถ้าเกิดมีกิจกรรมอะไรดีๆอีกผมจะมาแนะนำอีกนะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดติดตามไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชม หมดตูดไปกัน <laughs> หมดตูดกับท่าเนี้ยโอ้โหโดนไปห้าหกร้อยเพชร เกลี้ยงเลยครับท่านผู้ชมแบบ อยากได้จริงอะไรจริงเกือบหมดเลย <laughs> ก็ไปแล้วครับท่านผู้ชมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับไม่แน่ตอนเย็นผมอาจจะลงคลิปก็ได้นะถ้าเกิดกิจกรรมมาตอนเย็นนะครับท่านผู้ชม ไปละ